วันนี้เนี่ยแก๊ปก็จะมาทานร้านยำอยู่ร้านหนึ่งต้องบอกว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านที่แก๊ปเคยมาทานกับคุณแม่นะแล้วก็แบบชอบมากๆเลยทุกคนเพราะว่า
You're playing it big time. Lucky, lucky, lucky me. Uh oh.
สวัสดีค่ะทุกคนต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะคะเราออกนอกสถานที่กันนิดนึงเพราะว่าเราจะไม่ได้มารีวิว device หรือว่าเครื่องสำอางเลยนะคะแต่ว่าแก๊ปจะมารีวิวร้านอาหารค่ะแก๊ปเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะคะก็ต้องมี moment ที่แบบว่าเออวันนี้ตื่นมาแล้วรู้สึกแบบอยากกินอาหารจานนี้จังเลยแล้วถ้าจะเป็นจานนี้เนี่ยก็ต้องนึกถึงร้านนี้เท่านั้นแล้วก็ต้องขับรถมาทานใช่ไหมคะวันนี้เนี่ยแก๊ปก็จะมาทานร้านยำอยู่ร้านหนึ่งต้องบอกว่าร้านนี้นะคะเป็นร้านที่แก๊ปเคยมาทานกับคุณแม่นะแล้วก็แบบชอบมากๆเลยทุกคนเพราะว่าตัวยำของเขาเนี่ยพวกผักที่เขาใช้นะคะแล้วก็พวกตัวหอยนางรมอะไรเงี้ยมันสดมากๆทุกคนก็เลยเป็นที่มาถึงว่าวันนี้ก็ตื่นนอนมานะคะแล้วก็รู้สึกแบบเอออยากกินจานนี้จังเลยต้องขับมาทานอะไรอย่างนี้ซึ่งนะคะร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าใกล้กรุงเทพมากๆนะคะเพราะว่าเขาอยู่เกาะเกร็ดเท่านั้นเองนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะแก๊ปก็จะขับรถพาไปดูบรรยากาศคร่าวๆนะคะของเกาะเกร็ดว่าเออเวลาถ้าเราคิดจะไปเกาะเกร็ดเนี่ยเราจะจอดรถที่ไหนนะคะแล้วก็จะไปเที่ยวอะไรมีอะไรเที่ยวบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน
That you weren't nice.
สำหรับใครที่จะมาเกาะเกร็ดนะคะแก๊ปแนะนำให้เอารถมาจอดที่วัดสนามเหนือค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราหาที่จอดรถนะคะแล้วเราก็จะข้ามไปที่เกาะเกร็ดกันค่ะทุกคน ซึ่งค่าจอดรถนะคะก็อยู่ที่สามสิบบาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนแก๊ปแนะนำให้มาจอดที่วัดนะคะเพราะว่าราคาไม่ได้สูงมากหลังจากที่เรามาที่วัดแล้วนะคะต้องบอกว่าเราจะอาศัยท่าเรือของที่วัดนะคะในการข้ามไปที่ฝั่งเกาะเกร็ดค่ะทุกคนโดยเราสามารถถามชาวบ้านแถวนั้นได้นะคะว่าเดินไปทางไหนซึ่งตัวค่าบริการในการข้ามเรือเขาถูกมากๆค่ะทุกคนแค่สามบาทเท่านั้นเองนะคะแดดค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่กลัวว่าผิวจะเสียเนี่ยสามารถถือร่มหรือว่าใส่หมวกมาก็ได้นะคะเพื่อปกป้องความร้อนต้องบอกว่าการข้ามเรือมาเนี่ยใช้เวลาแค่สามนาทีเท่านั้นเองค่ะทุกคนแป๊บเดียวเท่านั้นเองเราก็ถึงเกาะเกร็ดกันแล้วล่ะค่ะ
Went down. He ran out of luck and now it's my
ถึงแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะนั่งเรือแป๊บเดียวเท่านั้นเองเราก็ถึงเกาะเกร็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต้องบอกว่าที่เกาะเกร็ดเนี่ยเขามีครบเลยนะคะทั้งวัดนะคะร้านค้าแล้วก็ตลาดค่ะทุกคนต้องบอกว่ามาที่นี่เนี่ยคุ้มมากๆนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยก็อยู่หมู่บ้านองอ่างเขาก็จะมีขายของซ้ายขวาเห็นไหมคะน่าเที่ยวมากๆ
Lucky, lucky, lucky me. Uh oh. Lucky, lucky, I won't let the door hit when I
ทุกคนคะแล้วตอนนี้แก๊ปก็อยู่ที่ A Market เรียบร้อยแล้วค่ะซึ่งก็เป็นที่ตั้งของร้านอาหารนะคะที่แก๊ปตั้งใจจะมาทานวันนี้ นั่นก็คือร้านบอยหอยแซ่บนั่นเองค่ะทุกคนต้องบอกว่าร้านนี้นะคะเขาขายสารพัดยำที่เลิศมากๆนะคะทั้งยำหอยนางรมนะคะทุกคนหรือจะเป็นเมนูที่ทำจากปลาแซลมอนกุ้งแซ่บอะไรอย่างนี้เขาก็มีหมดเลยนะคะทุกคนจะเป็นหมูย่างเนื้อย่างมีครบค่ะซึ่งบรรยากาศในร้านเนี่ยก็ร่มรื่นมากๆแล้วก็มีร้านค้ามากมายให้เราเลือกสรรกันเลยนะคะจะร้านน้ำร้านอะไรเอ่ยมีเต็มไปหมดค่ะทุกคนอย่างวันนี้นะคะสองจานที่แก๊ปสั่งนะคะก็จะมีเป็นหมูย่างนะคะแล้วก็ยำหอยนางรมตัวใหญ่ค่ะทุกคนต้องบอกว่าอันนี้นะคะเป็นจานโปรดของแก๊ปเลยจะสังเกตเลยนะคะว่าเนื้อหอยของเขาเนี่ยสดแล้วก็ตัวใหญ่เต็มช้อนมากๆเลยทุกคนอืมรสชาติมันช่างดีเหลือเกินจานที่สองนะคะจะเป็นหมูย่างค่ะทุกคนต้องบอกว่าหมูย่างนะคะน้ำจิ้มของเขาเนี่ยแซ่บมากๆนะคะเดี๋ยวแก๊ปจะลองจิ้มให้ดูนะคะทุกคน โอ้ยเห็นปะ เลิศมากซึ่งรสชาตินะคะเพื่อนๆแกต้องบอกเลยว่าแซ่บมากๆค่ะสำหรับใครที่ง่วงๆนะคะมาทานที่นี่เนี่ยตื่นเลยละค่ะ
Uh-oh. Lucky, lucky, lucky.
เดี๋ยวทานร้านนี้เสร็จนะคะแก๊ปจะพาไปทานข้าวแช่ค่ะทุกคน
Shouldn't that you weren't.
ต่อมานะคะแก๊ปก็จะพามาทานร้านข้าวแช่นะคะชื่อว่าร้านข้าวแช่ลุงแดงนั่นเองค่ะต้องบอกว่าถ้าใครที่มาเดินเกาะเกร็ดเนี่ยจะรู้เลยว่าอากาศเนี่ยร้อนมากๆการทานข้าวแช่เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกเย็นชุ่มฉ่ำขึ้นมานะคะซึ่งข้าวแช่ที่นี่เนี่ยข้อดีก็คือชุดของเขาเนี่ยเล็กกำลังดีนะคะทานคนเดียวกำลังอิ่มเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่มานั่งทานคนเดียวนะคะแนะนำค่ะร้านข้าวแช่ลุงแดงนะคะขนาดไซส์เขากำลังดีค่ะทานแล้วก็เพลินดีที่สำคัญก็คือเราได้วิวแม่น้ำด้วยนะคะทุกคนเกลี้ยงเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ซึ่งเกาะเกร็ดนะทุกคนเขาเป็นสถานที่หนึ่งเลยที่แบบเออถ้าเราหยุดสั้นๆแค่วันเดียวนะคะบางคนหยุดแค่วันอาทิตย์บางคนหยุดแค่เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะไปต่างจังหวัดไกลๆนะคะแกมองว่าเกาะเกร็ดก็เป็นอะไรที่แบบเออสนุกมีครบรสมีร้านอาหารนะคะนั่งทานขนมแล้วก็มีวัดให้ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะครบเครื่องนิดนึงนะคะก็ลองมาเที่ยวกันดูนะคะทุกคน
Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh.
ก็จบไปอีกหนึ่งตอนแล้วนะคะสำหรับทิกทอเทปนี้นะคะทุกคนส่วนเทปหน้าเนี่ยแก๊ปจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนหรือไปกินที่ไหนนะคะก็อย่าลืมติดตามนะคะ Channel CHITCHON ของแก๊ปด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์แล้วกด Subscribe นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะส่วนเทปหน้าแก๊ปจะพาไปเที่ยวไปกินที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน
I won't remember who you are. I guess that I was born beneath a very lucky star. And in a week or two, I won't remember who you are. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky.